ที่นี่มาเบิ่งเรื่องของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะหลายคนอาจจะลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ก็คือวันที่เจ็ด
ค่ะ
พฤษภาคม แต่ก็ยังยังใจอยู่จะมาดีบ่หรือว่าบ่มาหรือผู้ใดที่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะถ้าเกิดว่าคิดจะบ่มาเลือกตั้งมาฟังเบิ่งดีๆนะคะสำหรับผลกระทบผู้ที่คิดว่าจะบ่ไปเลือกตั้งนะคะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆข้อนำกันนะคะระวังจะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะถ้าเกิดว่าเฮาบ่ไปใช้สิทธิ์ของเฮาในการเลือกตั้งหนึ่งก็คือถ้าเกิดบ่ไปเลือกตั้งนะคะจะบ่มีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส สองบ่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกสสหรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมัครรับเลือกเป็นสวสามบ่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านค่ะสี่บ่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองนะคะนี่คือถ้าเกิดบ่ไปเลือกตั้งก็จะถูกตัดสิทธิ์นะคะแล้วก็ห้าจะบ่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ซอยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นหรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็คือหาขอนำกันที่ท่านจะเสียสิทธิ์ถ้าเกิดว่าจะนอนหลับทับสิทธิ์บ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นอีหลีนะคะก็แจ้งไปนะคะเพราะว่าเพิ่นมีระยะเวลาในการแจ้งอยู่ค่ะ